You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องถังข้าวนะครับ ผมจะมาพูดถึง Necromancer วิญญาณยุทธที่ 3 ของฮั่วอี้ห่าวเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาชมกันเลยนะครับ ก็ว่า Necromancer นะครับ คือกึ่งวิญญาณยุทธภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า Semi Material Soul ก็คือกึ่งวิญญาณยุทธกึ่งตำแหน่งเทพไม่สามารถเพิ่มวงแหวนได้มันเกิดจากการเผาจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือจิตสำนึกแห่งเทพของอี้ไหลเค่อซือตัวละครจากนิยายผนึกเทพบัลลังก์ราชันซึ่งอยู่ในจักรวาลเดียวกับโลกโต้หลัวนะครับอี้ไหลเค่อซือเผาจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำสัญญาผนึกระหว่างฮั่วอี้ห่าวกับราชินีหิมะที่ควบคุมพลังของตนเองไม่ได้เนาะและกำลังจะระเบิดเนื่องจากราชินีหิมะมีความแข็งแกร่งมากเกินไปอี้ไหลเค่อซือจึงต้องเผาจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเพื่อให้พิธีสำเร็จ 100% โดยใช้พลังของหนอนไหมน้ำแข็งร่วมด้วยสุดท้ายทุกอย่างก็จบลงด้วยดีแต่จากการเผาจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ทำให้อี้ไหลเค่อซือหายไปหรือตายไปนะครับเนื่องจากตัวเขามีแค่จิตสำนึกแห่งเทพตอนที่มาอยู่ฮั่วอี้ห่าวเนาะเมื่อใช้หมดไปก็จะสลายไปนะครับเขาทิ้งวิญญาณยุทธหรือตำแหน่งเทพของเขาไว้ที่ตัวฮั่วอี้ห่าวและทิ้งวงแหวนสีเทาออร่าทองไว้พร้อมกับร่างอวตารของเขาที่ดูจางๆพร้อมกับทักษะ10ทักษะใน1วงแหวนและมีโลกใบเล็กๆไว้ให้ฮั่วอี้ห่าวด้วยนะครับพร้อมกับ undead จำนวนมากนะครับกองทัพ undead เลยนะครับ undead ก็คือพวกผีพวกโครงกระดูกที่เดินได้ครับราชินีหิมะจึงเป็นสปิริตตนแรกนะครับที่ทำสัญญาเท่าเทียมกับวิญญาจารย์และเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้สปิริตแทนสัตว์วิญญาณแต่เนื่องจากสัญญาถูกทำไว้โดยจิตแห่งเทพฮั่วอี้ห่าวและราชินีหิมะจึงมีความผูกพันกันมากกว่าสัตว์วิญญาณกับเจ้านายนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลที่ผมรวบรวมมาถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ